เฮโกินขอกนนอนกอนหากันได้เตอันนี้ัวค mm ุากเะมานกตัวเดียวบาดมือมาททานโอเคสบายดีทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาเฝ้าต้นมะฟาดนะวันนี้ก็สามโมงยังเลยติดตามไปทน้กันเด้อ ก็กำลังเขานอนก คึ้นหนกเ่านะเอาอยิางตกต้น่งลุงลุงเฮายิงแล้วก็มันมันตื่นเนาะมันตื่นแล้วก็มันยิงขึ้นมางาหัานช่างในยิงตกดีเส ลุนใหญ่ฮะรุ่นนี้รุ่นใหญ่สุดละรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่มื่อนี่บอมาสมื่อนี้เบิ้งเบิ้งในพันนะนี่ในพันเฮาอ้ยิงหอกตัวหนึ่งก็บวัตถุสามในพันเฮานี่นี่ได้สองตัวนี่เฮาผู้หนึ่งไม่ได้ยัง

lúc chiều yên bơi nghe là có bảy mất là hay nè mà hay là nè lúc nè lúc mùng sáu mùng bảy mình kiếm nè nè hoặc sáu mùng bảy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  nó mắc thế nào lúc thà lát có mà nè lúc thà lát mà thế anh lúc lúc có mà thế sáu tu sáu tu nè thôi cái năn rồi. Ủa này mà lái em mà lùm lục kín cái

ต้นนกตัวหอ,อกนะสร็จสุดแล้วมันยอานแสร็สุดแล้วหนุกใช่ไหมของวันนีมม้มีหอดไฟแจ้งสว่างเพิ่นมาป่าสองพันสซฮุกเลยฟืลดลูกป่าแหลกสองพันสซฮุกเลยนีม่มา ขขาปลาเปนจิงเป็นจังเดินมาเดินกินข,ขาวนำกันให้แซ่บเลยโอเกือกันอันเป็นง,งพอ่อ,ขอ,อ,ข,อของพ่อเนี่ยนี่ก็อพออ่ะ Nhật mình động, mọi xuất Ooh, sức sức xong sức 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 xong sức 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 bán sức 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 同じような。 ดเดี๋ยวนี้กับมาบนพักวะไปไต่มาสมงฟาดยิงตรงเงินตัวนึ่งลุงเขายิงบม่ได้ซ้ำเสียดายชุดมาเนี่ยนี่แก่มือินไปเจอกันยี่ต้นฟาด ok tuần này cả hút môn khưng là nó họ mà phẫu tuần mặc phạt tuần cầu ừ, ban này vì tôi học kín mặc dịu thân nó họ dừng bát nương là bất thứ mà tuần sau cái hay lung hầu mà phẫu đó là phẫu dịu thân mặc phạt họ thì tám bên ông เช็ดมงเคร่งเละนกหาก็เลืมมาขี่ยิงตกไปสองตัวล้ะแต่นกปลวกมันจืดไปตกทางพุดนนะ่ะลุงเขาเก็บล่ะสองตัวลั่ติดตามไปนั่กันเด้อมือนี้ส่มีนกเป่าเขาบอก

เป็นกิง่งหักตกมาเลยหักขกมือบ้านตอนขึ้นใหม่ๆต้องเงินนะกินว่าเรียว่าตัลิงอ,อาจะต้องเงินนะมือบ้านนี้ทีมงานเขาเฝ,ฝ้าต้นนี้คนหนึ่งนะแต่ว่าสิบเอ็ดโมงเรากลับไปล่ะมันอาจจะมากินตอนไก่ไก่แจง ประมาณหนึ่งมงสองมงนกทลรบย่งอีกสตัวนะอีกสองสามตัวนี่แหละตัวนึงนกเขียว deploy rồi. Ơ. Điên Ấy. phụng. Chắc mày chú hẳn ในพานเฮามีนกพานเฮานี่นกนกเฮาใดนกอันนี้ยิงมีต้นป่านกเป่ามามาแต่มันพ่กเขานะนกเป่าเข่าตัวโอ้เฉยไปเฉยมากไปทางใดฮึนี่ในพานเฮาคนนี้มาจากโตคือเขาอ่อนเตื่นเงีมยมอบนกอย่าตัวผเข่าสวย เขาสาวบอกินอะไรกินข้าสวยนี่เข้าไปก็มีอ,อนะไรกเลยนี่ก็บนมอผู้ฝงยห้องมือเขาห้องนีกนว่าป้ามาเห็น,โหหนโกโกตกตก็ถ่าใชดงมันมันมันเลยมันนี่ mình yên này ra, ừ nó không bao nó, Văn mà chắc bán à, nó, có bán không mà, để chân xem bên kiểu bông bán luôn có chơi không năng kêu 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 mà bán đâu nó ổn mà nó còn bảy trăm tăng mà thả tương hẳn. nếu còn tăng này. มันสุดขุนถาถาปชชโมงบ้านออกมาุ มารีวิวสโคปแคมมันเอาใส่ถ่ายคลิปตลอดนะตัวนี้มันเขาสั่งจากเวียดมาได้ตัวนี้นะตอนนี้ยังบบมีผอมทรงเถอะถ้าผู้ใดอยากได้ล้วก็ติดต่อมาล้วก็จิสั่งมาให้นะตัวนี้มันราคาหลานบวกตัวนี้นะแจงดีตัวนี้นะับประกันเลยรับมาคลิปเลยตัวนี้นะ เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ไว้นะจอเกี่ยมออกเดินทางบานนี้ไปชุดใหม่บ่วเม่ยนไปชุดใหม่ไปทำทีมงานยืนลุมก่อนปลสซิมานบ่แต่เฮานี่บ่มนันแ,แต่นกหน่อยเลยถูออกสองตัวคืนหนึ่งเดี๋ยวถอ,อกสองตัวแล้วทีมงานอนีกคูหนึ่งแล้ว mà để nhìn nhắn lên để nhìn cái tôi thạc nó bạt nó Ê mà kì hào nhìn nọc Cái gì nó sĩ tố Hào mà tám thang Nó nhắn bố lệ Xí kheo kheo Nhìn tốt xí tố này lại Tố lẹc Tố nói gì bưng vô còn bắt dày oh, dịch sổn thì sao Dịch tố nâng Tố nâng nạ đi oh. Quá dịch gần mà hoạt tao tao thô oh, Khoa mười oh. Cơ bà và... Nói nên có chút là, là Thưa... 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 bẻ Tức bệ Tức ngủa Phạm ngủa con à Điều này họ có để giặc chạp ngàn là nó Lọt mà 2 con Lọt cắp bàn là 10 โอเคนาะตอนนี้เขามาเฝ้าต้นมาร์กเนาะต้นมาร์กต้องแตบเนาะอันไทยหรือเขาอนะิ่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สองโมงครึ่งแล้วนกม่ค่อยมาเนาะเพราะว่าฮาวาห,าหาก็มาฮอดอาติดตามไปน้ำกันสิมานบอก กลับมาแล้วเด้อสองคนนอีกสีค่คนยังบุกกลับกลับก่อนเขาแล้วประมาณเอาเจอกันคลิปหนะ